แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ มาอัปเดตล่าสุด DGA เผยระบบแอปทางรัฐ พร้อมสแกนใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสที่ สาม นะคะ เตรียมโอนให้กับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จำนวนกว่า สองจุดเจ็ด ล้านรายใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ในที่สุดเงินหมื่นเฟสที่สาม บอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจกำหนดแจกเงินหมื่นให้กับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จำนวน สองจุดเจ็ด ล้านรายนะคะ โดยใช้งบประมาณ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยกำหนดโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ภายในไตรมาสที่สองของปีนี้นะคะ เริ่มจ่ายช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมอย่างช้าสุด ก็คือต้นเดือนมิถุนายน ใช้จ่ายผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้จ่ายได้ทุกประเภท ใช้จ่ายผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ย้ำเตือนสำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคน มีรายได้ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท มีเงินฝากกับธนาคาร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เคยฝ่าฝืน ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืน จากมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐทีนี้มาดูกันว่าเงินหมื่นเฟสสามใช้อะไรได้บ้างนะคะ ใช้ได้ที่ร้านสะดวกซื้อเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น ซี เจ มอ มินิ บิ๊กซี มินิ โลตัส เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ วัสดุก่อสร้าง ปุ๋ย ยาในการเกษตรนะคะ เหล้าบุหรี่ซื้อตามร้านโชห่วยได้ สามารถใช้จ่ายได้ทุกอย่างที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการยกเว้น ทอง อัญมณีกดเป็นเงินสดได้ไหมใช้จ่ายอย่างไรนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ใช้ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ใช้จ่ายได้เฉพาะอำเภอตามบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านที่เรามีชื่ออยู่เท่านั้นนะคะ โดยสำนักงานพัฒนาระบบดิจิทัล หรือองค์การมหาชนหรือสพรหรือ DGA ผู้พัฒนาระบบแอปทางรัฐ ก็ได้อัปเดตว่าสำหรับแอปทางรัฐมีความพร้อมให้บริการสแกนและโอนค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าในโครงการแจกเงินหมื่นเฟสสาม ใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ต เพราะก่อนหน้านี้แอปทางรัฐได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียน โครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท มีผู้ลงทะเบียน สี่สิบ ล้านราย ระบบไม่ล่ม ดังนั้น ระบบแอปทางรัฐพร้อมแล้วให้บริการชำระค่าสินค้า ทั้งโอนและสแกนกับร้านค้าที่ร่วมโครงการผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ DGA แจ้งระบบแอปทางรัฐ พร้อมให้สแกนใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสที่สาม กับกลุ่มแรก อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีกับจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านรายนะคะ พร้อมใช้จ่ายผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต อัปเดต สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด